แกทำแบบนี้ได้ไงวะเนี่ยนี่แกจะใจไม้ไส้ละกรรมทำกับลูกได้เหรอวะฮะ แกเป็นพ่อยังไงว่าใจร้ายแบบนี้อ่ะ เป็นคนต้องรับผิดชอบนะเว้ย แม้แต่หมามันยังไม่ทิ้งลูกเลยแกทำงี้ไม่ได้นะเว้ยเข้าใจเปล่าใช่ไหม
ทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนหยุดหยุดได้แล้ว ผมบอกว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกผมไง
ไปทำไมของมันวะ
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ป๊อต เอ็งช่วยก็คิดหน่อยสิวะ ไอ้เชนมันเอาลูกไปทำไมวะที่บ้านเด็กกำพร้าเนี่ยฮะ
โถ่เฮ้ยคิดมากไปได้ไปซื้อนมไงที่นั่นนั้นนมมันถูกราคาไม่แพงด้วย
โถ่เอ้ยหน้าปากซอยบ้านเราก็มีขายมั้งนมอ่ะ
อืม อ๋อมันไปขอแพมเพิร์สไงที่นั่นเด็กอ่อนแพมเพิร์สเขาแจกฟรีไม่เสียตังค์เลยนะ
แค่แพมเพิร์สเนี่ยนะทอไปถึงบ้านเด็กกำพร้าเนี่ยนะ
อ๋อ มันไปขายของไงเอาของไปหลอกขายคนแก่คนแก่ที่นั่นน่ะหลอกง่าย
นี่ป๊อต
ฮะ
บ้านเด็กกำพร้านะเว้ยมีคนแก่ด้วยเหรอฮะ
เอาก็เมื่อก่อนเป็นเด็กกำพร้าไงอยู่มานานก็เลยกลายเป็นคนแก่กำพร้า
โอ้โห ว่าไม่ใช่อ่ะ
ใช่ดิ
ไปกูบอกมึงอะไม่ใช่แล้วเดามั่วไปหมด
ไม่ใช่เหรอถ้าไม่ใช่อย่างที่พูด ก็แสดงว่าไอ้เชนน่ะ เอาลูกไปทิ้ง
เอออันนี้สิว่าน่าจะใช่เออเอาลูกไปทิ้งเฮ้ยไอ้ไอ้เชนเอาลูกไปทิ้ง
อืม
เฮ้ยไอ้ เฮ้ย ไอ้เชน
ผมเปลี่ยนใจแล้วพี่ โอ้โห ลูกพ่อไม่ต้องร้องนะคะไปแดดมันร้อนใช่ไหมเข้าบ้านดีกว่าเนาะไป
เฮ้ยไอ้ป๊อต
หืม
ไอ้เชนมันเปลี่ยนใจอะไรวะ
อ้าวเขาเปลี่ยนจากร้อนเป็นเย็นไงอยู่ข้างนอกแดดมันร้อนไปข้างในมันเย็นมันเลยเปลี่ยนใจไปข้างใน
อ๋อ เออช่างก็ไม่คิดไม่ถึงเหมือนกันเว้ยนี่ไอ้ป๊อตถ้าสบพเขาแต่งตั้งให้เองเป็นที่ปรึกษาเรื่องน้ำเนี่ยนะกูว่าน้ำท่วมตึกใบหยกไปแล้ววะ
สปพใครอะสปพสปพ ศูนย์ป้องกันอัมพฤกษ์อัมพาตเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาสิเป็นอย่างอื่นสิไอ้เสือไม่เป็นสปพนะไม่เอานะไอ้เสือ
เรียกทีสิลูก เรียกป้อสิ เรียกสิ ป้อป้อ ป้อป้อเร็วเรียกสิลูกมา โอ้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 ไม่เรียกไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะไม่ต้องเรียกก็ได้เนาะเนาะ <laughs> เด็กดีของพ่อนะนะโอ้โหหนูเคยเห็นลิงไหมลิงเป็นไงลูกหึลิงลิงทำหน้าอย่างนี้ลูก ดึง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 ลิงลิง ช้างช้างโอ้ย
สงสัยน้องนิ้งจะหิวนม พี่เชนมีนมไหมคะ
นม อ๋อพี่ก็มีเหมือนกัน
บ้าเหรอพี่หมายถึงนมเด็กมีหรือเปล่าคะ
<laughs> นมเด็กอ่า อยู่ในบ้านอะจ้ะมี
แล้วมีน้ำร้อนไหมคะ
น้ำร้อนก็ก็ก็มีน้ำนะแต่ตอนนี้ยังไม่ร้อน
เดี๋ยวพิมพ์ไปชงนมให้น้องเอง รอแป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยวพี่ไปชงนมมาให้
ไปไปกินนมกันนะมา น้องพิมพ์ครับทำไมน้องพิมพ์ทำแบบนี้เป็นด้วย
อ้าวก็พิมพ์ไปช่วยเลี้ยงเด็กที่บ้านเด็กกำพร้าบ่อยๆพี่เชนนั่นแหละท่าทางจะไม่เคยเลี้ยงเด็กเลยใช่ไหมคะ
น้องพิมพ์ คือพี่ เอ่อ น้องน้องพิมพ์ผิดหวังไหมที่พี่ เอ่อ ที่มีลูกแล้วอะ
ทำไมต้องผิดหวังด้วยล่ะคะ
ก็ พี่พี่ พี่ไม่ได้ตั้งใจจริงพี่ไม่รู้มาก่อนจริงๆอะ คือพี่
ช่างมันเถอะค่ะ พิมพ์รู้เรื่องหมดแล้ว จริงๆพิมพ์ก็ชื่นชมในตัวพี่เชนนะคะที่เป็นสุภาพบุรุษกล้ายอมรับว่าน้องนิ้งเป็นลูก ถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นเนี่ยพิมพ์ก็ไม่รู้ว่าเขาจะยอมรับแบบพี่เชนหรือเปล่า
น้องพิมพ์คิดแบบนั้นจริงๆเหรอ
ค่ะ พี่เชนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะขอแค่พี่เชนรักน้องนิ้งไม่ทิ้งน้องนิ้งพิมพ์ก็จะช่วยพี่เชนเลี้ยงน้องนิ้งเองค่ะ
น้องพิมพ์พูดจริงๆนะ
ไปไหนมา
มีอะไรคะพ่อ ทำไมหน้าตาดูหงุดหงิดจัง
พ่อถามว่าพิมพ์ไปไหนมา
พิมพ์ไปช่วยพี่เชนเลี้ยงน้องนิ้งมาค่ะ
ก็ยังดีที่ลูกไม่โกหกพ่อ แล้วทำไมต้องไปช่วยมันด้วย
อ้าว ก็พี่เชนเขาเลี้ยงเด็กไม่เป็นนี่คะ พิมพ์ก็เลย
มันไม่ใช่หน้าที่ของลูก
<laughs> อะไรกันคะเนี่ย พิมพ์แค่อยากเห็นหน้าหลานก็เลยแวะไปดู แล้วก็ไปแนะนำสอนพี่เชนเลี้ยงน้องนิ้ง ทำไมพ่อต้องไม่พอใจพิมพ์ด้วยล่ะคะ
ไม่ใช่พ่อไม่พอใจ แต่พ่อกลัวลูกถูกไอ้เชนมันหลอกเอา ฮะลูกก็รู้นี่ว่าไอ้เชนมันมาจีบลูกมันชอบลูกแต่
พ่อค่ะ พี่เชนมีลูกแล้วนะคะ
ก็นั่นไงพ่อก็เลยยิ่งห่วงไง ไอ้เชนมันมีลูกแล้ว มันยังมาจีบลูกอีกลองคิดดู
พ่อค่ะ พี่เชนเพิ่งรู้นะคะว่าตัวเองมีลูก
นี่ ทำไมต้องแก้ตัวแทนมันด้วยทำไมต้องเข้าข้างมันด้วย
เปล่าค่ะ พิมพ์แค่พูดความจริง พ่อค่ะ พิมพ์รู้นะคะว่าพ่อเป็นห่วงพิมพ์ แต่พ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ พิมพ์รู้ตัวว่าทำอะไรแค่ไหนถึงจะเหมาะสม พ่อสบายใจนะคะ
แน่นะลูก
แน่ค่ะ พ่อเลี้ยงพิมพ์มาดี พิมพ์ไม่ทำให้พ่อเสียชื่อเสียงหรอก
ให้มันได้อย่างนี้สิ อ่ะไปลูกไปไปอาบน้ำอาบท่านะแล้วเดี๋ยวลงมากินข้าวกันลูก
ค่ะ
คุณน้าเชื่อคุณพิมพ์เหรอคะ
ก็ลูกสาวฉันนี่ ถ้าฉันไม่เชื่อลูกฉันให้เชื่อใครเชื่อแกเหรอ
เหรออืมถ้าอย่างนั้นไอพี่เจนคงจะทำอะไรอะไรได้ง่ายขึ้น
แกหมายความว่าไง
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะมันคงไม่สำคัญแล้วมั้งคะเพราะคุณน้าเชื่อคุณพิมพ์ไปแล้ว
อย่ามาทำเล่นตัว คิดอะไรอยู่พูดไม้หมดเลย
หนูก็แค่กำลังคิดว่าไอพี่เจนน่ะกำลังใช้น้องนิ้งเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะหลอกล่อให้คุณพิมพ์ไปหาแล้วก็จะได้อยู่ใกล้ที่คุณพิมพ์มากขึ้นค่ะ แต่ไม่ต้องเชื่อหนูก็ได้นะคะแต่คุณน้ารับรองได้คอยดูนะคะว่าที่หนูพูดไม่ผิด <laughs> โอ้ยตาแหล่ตา
ขมิ้นเดี๋ยวเฮ้ย
โอ้
จะไหวเปล่าวะไอ้เชน ดูสภาพเป็นพ่อวันแรกก็หมดสภาพแล้ว
มันต้องไหวสิวะ มันเป็นพ่อมันต้องไหว อืม แต่ไอ้เคนเนี่ยมันไม่ได้ไปทำงานหลายวันแล้วเนี่ย อืม
มันจะไปได้ยังไงถ้ามันไปสักคนใครจะดูแลน้องนิ้งอ่ะฮะ
โอ้โหลูก ไล่ออก ทำทำไมต้องถึงขนาดนั้นนะครับโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวนี้ก็ได้ครับโอเคครับรอผมแป๊บนึงนะครับนะครับโอเคครับ โอ้นี่นี่ค่ะนี่หานี่พ่อหา นี่พ่อต้องไปทำงานแล้วลูกพ่อติดธุระจริงๆครับ เขาจะไล่พ่อออกแล้ว โอ้ต้องอย่างนี้สิลูกรักของพ่อ <laughs> ขอบใจมากเลยลูกเดี๋ยวพ่อมานะ นิ้ง นิ้ง นิ้งพ่อนิ้ง นิ้ง ไปไหนลูก นิ้ง ระวังลูก อันตรายลูก หนูอย่าไปเล่นแถวนั้นอีกนะลูกมันมีปลั๊กไฟมันอันตรายเดี๋ยวไฟช็อตตายแง่แก่เลยนะ นิ้งจ๋าเดี๋ยวพ่อต้องไปทำงานแล้วนะ หนูอยู่คนเดียวได้ไหม แน่ใจนะคะว่าอยู่คนเดียวได้ เดี๋ยวพ่อรีบไปรีบกลับนะฮะเป็นเด็กดีของพ่อนะ
มาทำไมไอ้ผู้ชายใจร้ายไปให้พ้นไป
เฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบา
สวัสดีครับนะ
อะไรวะเนี่ยจะกดอะไรนักหนาหนวกหู
ขอโทษนะครับเอ่อน้องพิมพ์อยู่ไหมครับ
แกจะรู้ไปทำไม
คือคือว่าผมต้องไปทำงานนะครับผมเลยจะมาฝากนิ้งให้น้องพิมพ์เขาดูแลหน่อยครับ
เสียใจ ฉันรู้ทันแกลองหน้า
รู้ทันอะไรครับนะ
ยังจะถามอีก ไปให้พ้นเลยปะ พิมพ์ไม่อยู่ไปมหาลัยตั้งแต่เช้าแล้ว
นะครับนะครับงั้นผมขอฝากลูกผมให้นะดูแลสักครึ่งวันได้ไหมครับ นะครับ
ฝันไปเถอะ ลูกแกแกก็ดูเองสิวะ